ตอนนี้มาลองใช้งาน GOT กันเถอะเปิดแหล่งพลาังงานเพื่อเริ่มต้น GOT 2000หน้าจอ GOT สามารถสร้างและบันทึกโดยใช้ซอฟต์แวร์ออกแบบหน้าจอได้ใช้หน้าจอนี้เป็นตัวอย่างลองดูพื้นฐานของหน้าจอบางหน้าจอกันหน้าจอนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบต่อไปนี้ s Run ันสวิตสต็อปสวิตไฟล u n n i n g และช่อง Data 1โปรแกรมที่ใช้ในการอบรมนี้จะสร้างช่อง Data 1โดยใช้ค่า6666เมื่อเปิดลันสวิตและค่า3333เมื่อปิดสัมผัสที่ลันสวิต ไฟลันนิ่งจะเปิดและ6666จะแสดงขึ้นที่ช่อง data หนต่อไปสัมผัสที่ stop switch ไฟ r ันนิ่งจะปิดและ3333จะแสดงขึ้นที่ช่อง data หนแล้วสวิตช์และไฟของ GOT บนหน้าจอทำงานอย่างไร ลองมาดูกันว่าการทำงานของ GOT เป็นอย่างไรหากคุณเปิดแผงควบคุมคุณจะเห็นว่ามี PLC ต่อเชื่อมอยู่กับ GOT ทั้งสวิตช์และไฟที่กล่าวก่อนหน้านี้ถูกควบคุมโดยโปรแกรม PLC ลองดูที่โปรแกรมขั้นบันไดของ PLC กันกดที่รันสวิตช์เพื่อกระตุ้นการอินพุต M 0 ที่ทำให้เกิดไฟลันนิ่ง Y10 ให้เปิดขึ้น Y10 เป็นวงจรคงสภาพตนเองไฟจะติดค้าง Input Y10 เปิดคำสั่งโอนถ่าย Move ให้แสดงค่า6666 66ที่ D10 สำหรับ Data 1กดที่ Stop Switch เพื่อทำการ Input M1 ที่ทำให้ปิด Y10 ผ่านหน้าสัมผัสที่ปกติจะปิดค่า3333จะแสดงขึ้นที่ D10 ผ่านหน้าสัมผัสที่ปกติปิดเกิดขึ้นที่ Y10 คราวนี้พอเข้าใจดีขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง GOT และโปรแกรม PLC แล้วหรือยังสวิตช์และไฟของ GOT ต้องมีการระบุอยู่ในโปรแกรม PLC เพื่อให้มีการทำงานการระบุองค์ประกอบเหล่านี้ในโปรแกรมหมายถึงการกำหนดหน้าที่ข้อความ M0 ถูกกำหนดการทำงานเข้ากับรันสวิตของ GOT ข้อความที่มีการกำหนดหน้าที่เช่น M0 และ D10 หมายถึงหมายเลขของอุปกรณ์ หมายเลขอุปกรณ์จะถูกกำหนดหน้าที่กับสวิตช์และไฟอื่นๆในลักษณะเดียวกันโปรดจำคำศัพท์เหล่านี้เพราะจะมีการพูดถึงตลอดการอบรมนี้